สวัสดีครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่ 13 กันยายน 2020 นะครับ ลูกค้าได้ขับรถ Chevrolet Colorado มาให้ทางร้านโปรแกรมรีโมทให้ใหม่นะครับ รีโมทเดิมพัง เหลือแต่ลูกสำรองนะครับ ลอง test ลูกสำรองลูกค้าก่อนนะครับ ติดนะครับ นี้ test รีโมทนะครับ กดล็อกครับ กด unlock ครับ ทดสอบสตาร์ทครับ ติดครับ โอเคครับ เรียบร้อยครับ สนใจทำกุญ